สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ สภาพพร้อมใช้เลขทะเบียนสวยๆนะคะทุกท่าน Nissan Navara รถยนต์ปี 08 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 รถขับดีพร้อมใช้งานนะคะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ หรือท่านใดต้องการผ่อนนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะทุกท่าน ติดบูโร วางเงินดาวน์ 39,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ 6,500 บาทจำนวน 48 งวดนะคะ ใครซื้อใครค้ำก็ผ่านนะคะทุกท่าน รถปี 08 เครื่อง YD25 เครื่องดีเกียร์ดีเข้าชิดเข้าง่ายนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ รถได้สภาพแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะทุกท่าน สีสันก็สวยงามนะคะ แอร์หนาวเพลงเพราะค่ะ รถขับดีพร้อมใช้เลยนะคะ ราคาไม่แพง 159,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับในกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะคะ บวกเพิ่มค่าจัดอีก 10,000 บาทนะคะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่นิมิตรใหม่ซอย 64 คลองสามวาค่ะ ต่างจังหวัดส่งได้นะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ